ประวัติคุณพ่อประดิษฐ์ขุนแก้ว คุณพ่อประดิษฐ์ขุนแก้ว เกิดเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม พุทธศักราช 2491 ณ บ้านเลขที่ 81 หมู่ 15 ตำบลโคกพระ อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม เป็นบุตรของคุณพ่อทุย ขุนแก้ว คุณแม่แสง ขุนแก้ว มีพี่น้องทั้งหมด 8 คน 1. คุณพ่อมั่นคง ขุนแก้ว พี่ชายเสียชีวิตแล้ว 2. คุณแม่หนู สิริโยธา พี่สาวเสียชีวิตแล้ว 3. คุณแม่บูร่มศรี พี่สาวเสียชีวิตแล้ว 4. คุณพ่อชู ขุนแก้ว พี่ชายเสียชีวิตแล้ว 5. คุณพ่อบุญชื่น ขุนแก้ว พี่ชายยังมีชีวิตอยู่ 6. คุณแม่ทองสอน นาดี พี่สาวยังมีชีวิตอยู่ 7. คุณพ่อสมบูรณ์ ขุนแก้ว พี่ชายยังมีชีวิตอยู่ 8. คุณพ่อประดิษฐ์ ขุนแก้ว ผู้วายชน การศึกษา คุณพ่อประดิษฐ์ขุนแก้ว จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ณ โรงเรียนบ้านคอกม้า หลังจากจบการศึกษา คุณพ่อประดิษฐ์ขุนแก้วได้ประกอบอาชีพทำนา อาชีพเสริม งานก่อสร้าง เมื่อย่างเข้าสู่วัยที่จะมีครอบครัว คุณพ่อประดิษฐ์ขุนแก้วได้สมรสกับคุณแม่สำลีขุนแก้ว นามสกุลเดิมแก้วจรุน มีบุตรธิดา2 คน 1. นางสุกัญญาตรีกุล สมรสกับนายต้อมตรีกุล มีธิดา1 คน นางสาวสุภธิดาตรีกุล 2. นางสาวกาญจนาขุนแก้ว สมรสกับนายชัยวัฒน์แจ่มใจ คุณพ่อประดิษฐ์ขุนแก้วได้ประกอบอาชีพรับเหมาก่อสร้าง ด้านศิลปะได้สร้างงานประติมากรรมภายในวัดจนมีชื่อเสียง ทางด้านงานช่างจนทำให้เกิดรายได้ เพื่อนำมาเลี้ยงดูครอบครัวให้มีความสุข ให้บุตรหลานได้รับการศึกษาที่ดี ด้านพระพุทธศาสนา คุณพ่อประดิษฐ์ขุนแก้วได้รับแต่งตั้งให้เป็นไวยาวัจนกร วัดปทุมวนารามบ้านคอกม้า โดยเป็นผู้นำทางศาสนาของหมู่บ้าน ในการประกอบอาชีพ ในการประกอบพิธีกรรมต่างๆ ตลอดระยะเวลาที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ประวัติการเจ็บป่วย เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2566 คุณพ่อประดิษฐ์ขุนแก้วมีอาการปวดท้อง ได้พาคุณพ่อไปหาหมอที่คลินิก คุณหมอธวัชชัย คุณพ่อได้ถูกส่งตัวเข้าตรวจที่โรงพยาบาลมหาสารคาม คุณหมอวินิจฉัยว่าคุณพ่อได้เป็นโรคร้าย และได้ทำการส่งตัวคุณพ่อไปรักษาที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น จนอาการของท่านได้ทรุดลง จนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2561 ณ เวลา 4:36 น.ท่านได้สงบลง อาลัยคุณพ่อผู้มีแต่ให้ ชีวิตพ่อมีแต่ให้ไม่รู้จบ รักเคารพพ่อด้วยใจไม่ห่างหาย กราบวันทาศพพ่อด้วยอาลัย ต่อนนี้ไปต้องพลัดพรากจำจากกัน พ่อให้ลูกทุกอย่างที่หาไว้ ส่งเสริมให้ลูกได้เป็นเช่นที่ฝัน พ่อดูแลทุกสุขสารพัน ลูกหวาดหวั่นท้อถอยคอยปลอบใจ ชีวิตพ่อเป็นแบบอย่างให้แก่ลูก เดินทางถูกถึงฝั่งฝันอันสดใส ประสบโชคมีสุขสนุกสบาย เลี้ยงตัวได้สุขสมหวังดังตั้งใจ พระคุณพ่อยิ่งใหญ่กว่าท้องฟ้า กว้างใหญ่กว่ามหาสมุทรสุดหางไข มากกว่ายิ่งเกินกว่าจะบรรยาย ประทับใจลูกหลานทั่วทุกตัวตน ลูกหลานญาติมาส่งพ่อในวันนี้ อุทิศพลีต้นทุนบุญกุศล มอบอุทิศให้พ่อกันทุกคน โปรดจงดลส่งทางพ่อไปดี ไปได้สู่สรวงสวรรค์บนชั้นฟ้า เป็นเทวดาเสวยสุขเกษมศรี สนุกสนานบนชั้นฟ้าสุขาวดี อันเป็นที่สุขสันต์นิรันดร์กาล หากชาติหน้าเกิดใหม่ได้พานพบ ขอประสบพลันผูกเป็นลูกหลาน เป็นพี่น้องญาติมิตรสนิทกัน รักผูกพันทุกชาติไม่คลาดคลา มีอายุยืนยาวจนเฒ่าแก่ จะได้ดูแลกันและกันดังปรารถนา ขอให้รักคงมั่นดังสัญญา ไปจนกว่าจะเข้าถึงซึ่งนิพพาน ด้วยความรักและอาลัยจากลูกหลานญาติพี่น้องทุกคน